ไหม
และนายอยู่ไหนเนี่ย
เพิ่งมาเล่น speed กด กด กดกระโดดแปลว่า stop you have been playing
อ๋ อ นายและนายอยู่ไหนเอ้าเอ้าอะไรเนี่ย
วิ
คือ คือ
ว้า
นาย คือทำไมตอน ตอน ตอนที่เราจะข้ามอ่ะ และ และ และทำไมเราตกอ่ะ
ไม่รู้ดิ อ่านความเร็วไหม ความเร็วไม่พอดี อ๋อ นายหักเลี้ยว
เหรอ
อืมแอะ
อะไรวะเนี่ย
แล้ว จีบเราเหมือนอะไรคนอะไรบ้าไม่บอกไม่รู้อะใช่ไหมบ้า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 อ่ะอ่ะอ่ะมาเร็วจ้าแล้วเหมือนหมูลูกหมู
อ๋อ คือ คือ คือเราต้องกดกระโดดด้วยเฮ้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 ยนายช่วยด้วย
อะ
โอ้
ไอ้จะด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายผ่านแล้ว
อาจะกระโดด อยู่ดีก็กระโดด
นายตกเหรอ
ไม่ได้ตกอยู่ดีๆก็กระโดดเอง
Let's go bo
ผ่านเร็ว
ฮะเหรอ
ผ่านเร็ว
งั้น งั้นนายรอฉันด้วยนะ
แต่ด่านเนี่ยมันฉันไม่น่ารอด
แต่ฉันรอดไปแล้วครั้งหนึ่ง คือเมื่อเมื่อเมื่อกี้
แล้วฉันจะผ่านตรงนั้นยังไงอะ
วู้ฮู้คือ คือ คือเราต้องเดินไปแล้ว เราก็กด กด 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 แล้วก็กดกระโดดไป ไปด้วย เออ แบบ แบบนั้นแหละ นายผ่านยัง
ผ่านเร็ว
งั้นนายรอฉันด้วยได้ไหม
โอ้เกือบตก
งั้นนายรอฉันด้วยได้ไหม
แอบดินโจในขณะที่เขาฟานกำลังดิฟมาอย่างซิ่ง
งี้
ในขณะที่เขาฟานกำลังดิฟมาซิ่งเลยนะครับ แล้วฟานแล้วฟานก็ก็เดินหยิบงีบินได้ไงไม่รู้ครับ แต่กระโดดซิ่งนี่อะไรวะ
นี่ตึ๊ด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 
ไม่ สมน้ำหน้า
ตื้อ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 
เรายังไม่ถึงจุดแม้แต่จุดเดียวเลย
ตื้อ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 โอ้ยคันลักแหละ
โอเค
ตื้อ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 
เป็น และคนไหนฟากันแน่มีอยู่สามคน
มาแล้วมามาแล้วอืดอยู่ตรงที่ข้ามสสสสะพาน
ไม่แล้วจะ
นี่
ไม่ได้ไงวะ
วู้ ตื้อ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 
เด เด เดเดเบรก
มาแล้วอ้า เกือบเกือบ เย้ ด่านอะไรวะเนี่ย
ด่านสองเอามาแล้วผ่านแล้วหน่อย
โอ้นาย ทำไมหน้าจอฉันมันเป็นแบบแบบเนี้ย
ไม่รู้ดิ อะไรเนี่ย เงี้ย
ฉันขอเกิดใหม่ก่อนนะ งั้นฉันขอออกเข้าใหม่นะ
โอเค เออแล้วฉันจะขึ้นยังไง อ๋อ ขอบคุณฮะพี่
มาแล้ว
เออ
อยู่เซิร์ฟเดียวกันปันเนี่ยโอเค นายฉันมาแล้ว
ได้แป๊บนึงหน่อย มาแล้วจ้า
นายนายอยู่อยู่ไหนอะ
ไอ้ฉันกำลังมา
ไหนอะ
มาแล้ว เงี้ยว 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 โคตรจะง่ายไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย
อึ๊บมา อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้แหละ
แล้วแล้วเราต้องไปขึ้นตรงไหนนี่อ๋อนี่ โอ้
วิว
นายเห็นฉันไหมเมื่อกี้
เห็น ขึ้นไปเลย
ว้าโอ้รอดด้วย
ใช้แก่หนึ่ง
วู้ ฮู้
หนึ่งร้อยปี
เอ้ยนาย
โอ้หายตัว
คือฉันออกออกข้างอะ
ฮะ
วู้ฮู้
มีทางลัด
ฮะเหรอ
ทางลัดตรงที่เวลาเราตกมาแล้วอะ
เอ้ยนายนายนาย นายงั้นนายรอฉันด้วยได้ไหม
รอแล้ว
และนายเห็นฉันไหม
ฉันไม่เห็นนะ เพราะฉันอยู่ด้านบนแล้วนะ ฉันเห็นแต่ใครกระโดดไม่รู้แล้วก็ซิ่งสายฟ้า
นี่
โอ้โหด่านนาย
เอียด โอ้แรงไม่พอ
นายเดี๋ยวฉันไปรอด่านที่โค้งนะ โอเคไหม
โอเค ยากเกินด่านเนี้ย
ตก ตกแล้วไง
บาตกเหรอ
อืมส
เอ้ยสมน้ำหน้า
สวัสดีจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบเกือบ
จุ๊บ อืม
หนึ่งสองสามเงียน เงียน บินไปเลย
มา
นายอยู่ไหนอะ
ฉันเพิ่ง ตกไป
โอ้เกือบ
ดิบดิ้งซิ่งสายฟ้าแล้วอะไรจอดำเนี่ย
พี่คกพี่คก เอีย นี่เป็นไง นาย เฮ้ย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 ไม่ได้ฉันตกอ่ะ
ยายจะไม่เห็นมันจอเป็นสีดำอะ
ฮะ
อะไรอะ
ออกเข้าใหม่ดิ
ยังยังดีกว่าไม่ใช่ว่าแฮกเกอร์มาแฮกมา มาแฮกอะ
นาย ฉันอุตส่าห์จะถึงแล้วอ่ะ
อะไร
นายฉันฉันฉันตามตูดนายอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
แล้วเออแล้วเอาอย่างฉันจะออก ออกเข้ามา
โอเค
ยังไม่ใช่ว่าฉันกลับไปด่านเดิม โอเค มัน save เอาไว้ เงี้ยว
ปันปันได้อีกแล้วเหรอ
ใช่
ปันปันทำของหก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยชุบชุบ เอีย โอ้ยหัวฟาด
สายแหม
อุ้ยอุ้ย
ฉันผ่านแล้วนะ
ฮะเหรอ
ใช่
งั้นงั้นนายรอฉันด้วยนะ
อย่าเพิ่งสไลด์ดิพี่ ใช้เวลาฉันจะหายไปตรง
เอ้ยนายฉันตกอีกแล้วอ่ะ
มันเป็นแค่ด่านง่ายๆเองนะ
โคตรยากเลย
<laughs> กำลังเหมือนฉันกำลังแข่งกับคนอื่นเลย สายซิ่งลอยฟ้าหมูเด้งจุกจุก เงี้ยวเบรก
มาแล้วมาแล้วนาย
เอ้ยเบรกอะ
เอ้ยเอ้ยโอ้
มาเต้วมันมีทางขึ้นอยู่จ้า ด่านนี้ง่ายๆหน่อย แก้เลย แก้เลยพอโอเคนะ
ฮู้
นั่นใช่ไหนไหมอ่านที่ซิ่งอยู่นะ
ใช่ อ้า
<laughs> ทุกคนงงมากฉันว่าฉันผ่านมาได้ไง
เย้
ทำไมนายเห็นตกขั้นที่สองอะเอ้าตก
โอ้ยและจะเลี้ยวไปทางนั้นทำไม
นายไม่กดเบรกตั้งแต่ก่อนเหรอ นายต้อง
และจะเลี้ยวไปโอ้อะไรวะเนี่ย และจะเลี้ยวไปทำเพื่อ
นายต้องกดเบรกก่อนก่อนที่นายจะเลี้ยวอ่ะ
กดเบรกมันก็จะช้าดิ
กดเบรกเพื่อเป็นการสต็อปเพื่อก่อนจะเริ่ม
เออรู้แล้วรู้แล้ว ไม่ต้องบอก
รู้แล้วทำไมตัวด่านตัวเองผ่านด่านตัวนี้ไม่ได้ เชียงเอ็นช่องชี่ตูจะผ่านได้ไหม
ตกอีกแหละ
แกอย่าเพิ่งหัวร้อนจะตั้งสติไว้ก่อน ถ้าใครหัวร้อนแล้วแล้วโดนบักโดนแม่ฉันไม่ให้เล่นเกม
หัวร้อนเรื่องเลย
เรื่องอะไรไม่รู้อะ เอ๊ะโอแบกโอเค ถึงจุดนี้ จุด จุด จุดเช็คอิน จุดจอดพัก
ฉันมาแล้ว
ฮะ โอ้
ชุบชุบ โอ้เกือบ
นายแกอย่า อยู่ตรงนี้
ฮะ แป๊บนึง อยู่ห้องยาย
เก่ง อะไรเนี่ย อยู่ดีฉันก็สั่น
เออของฉันก็สั่น
ไม่
อะไร
อู้เกือบ เกือบตกลงไปด้านล่าง
เหรอ
เออ เกือบได้ไปคุยกับร่างมะม่วง อย่าดีเชื่อฉันรอด เงี้ยแมว
คือตรงตรงตรงขั้นที่สองอ่ะ อย่าเบรก
ใช่ ขั้นแรกขั้นสอง ขั้นสาม ขั้นสี่
เย้แน่และนายอยู่ไหนอะ
ฉันอยู่ตรงจุดเช็คอินเนี่ยจุดพักผ่อน
ไหนอะ
เท้าๆเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
อะไรวะ อยู่ดีๆกำลังจะเบรกอยู่ดีๆก็ตก ในขณะที่ฉันเป็นหนูเป้าที่รอเพื่อน เงี้ยว เงี้ยว ต้องเบรก
และนายทำอะไรอยู่อะ
โอ้เกือบตก อันนี้เดี๋ยวสั่นอีกแล้ว
เอ้ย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 โอ้เกือบ
นายหยุดฉันสั่น ฉันเบรกจนมันเป็นติดไฟแล้วนะ
เหรอ
เออ
ฉันเริ่มหัวร้อนแล้ว
เดี๋ยวฉันยังไม่ค่อยรู้สึกหัวร้อนเลย
ก็นายผ่านแล้วอะ
นายเป็นสายออบบี้ก็จริงใช่ไหม นายเป็นสายออบบี้นะ
มาแล้วมาแล้ว
เบรก
ชุดเช็คอิน และนายอยู่ไหนอะ
ฉันอยู่ตรงนี้
โอ้ย
แม้แต่ฉันยังไม่ได้เก่งกับออบบี้มากนะจ๊ะแต่ฉันแต่ฉันรู้เรื่องหมดแล้วจ้ะ เราเหมือนใกล้ฉันเหมือนใกล้จะถึงด้านบนสุดแล้วอะ ฉันเหมือนเป็นหนูสายล่อฟ้าช่วยนำทางนายแต่ไม่ค่อยช่วย ด่านสามมันเป็นยังไงเนี่ย โอ้ด่านนี้ มา
สม
โอเคแต่
น้ำหน้า
แต่ โอเคถึงด่านนี้
นายรอฉันด้วย
ไม่รอแล้วเว้ยซิ่งสายฟ้าซิ่งสายฟ้า ซิ่งสายฟ้าเราไปพร้อมกันกันไหม
โอเค
แต่ตรงเนี้ย
ฉันฉันจะถึงแล้ว และนายอยู่ไหนอะ
อือฮึ
และนายอยู่ไหนอะ
ฉันอยู่นี่มันขึ้นอันเนี้ย
ฉันมาแล้ว
เกาะปุ๊บตกปั๊บ เอาไป อะไรวะ อะไรพวกว่ามันหาวะนี่นายเบรกก่อน เวท
ถูกเช็คอิน
ใครๆเขารู้อยู่แล้วว่าจุดเช็คอินก็มีใช่ไหม
โอ้ย
จุ๊บ เบรก That getting don't me fast เดี๋ยวจะฮ่า เมื่อกี้เกือบตกแต่ผ่านไปได้
ฮะเหรอ
อย่างไร
เหรอ
เออ เมื่อกี้เกือบตกแต่ผ่านไปได้อย่างเลย
เอ้ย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  นายเล่นเกมนี้กันไหม
แป๊บนึง
นายเนี่ย
แป๊บนึง
อันเนี้ย
โอเคอ้าตก
ถ่ายคลิปด้วยนะ
โอเคยู มันอัปเดตพอดีเลย
เหรอ
เออ